เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาพบอีกครั้งในนิยายวายเรื่อง Mr.chaman หมอผีป่วนชวนมาไขคดีรักโดยคุณนักเขียนปลาทองหัววุ้นตอนที่ 17 นะครับ แน่งงอะสิทำไมเป็นตอนที่ 17 ตอนที่ 15 ได้ฟังจบหรือเปล่า ผมบอกว่าอะไร ตอนที่ 16 NC หนักมากนะอย่าลืมไปอ่านกันด้วยนะครับใครยังไม่ไปอ่านก็ไปอ่านกันมาก่อนแล้วค่อยฟังตอนนี้นะทุกคน ถ้าใครสนใจหนังสือหรือว่า E - Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับทักไปสอบถามคนที่เขียนได้เลยนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนฐานะเมีย เช้าวันต่อมา ผมขยับตัวด้วยความเมื่อยล้าและปวดไปทั้งตัวแต่ผมกลับขยับตัวไม่ได้หรือว่า JR อามผมอีกแล้วเนี่ย เป็นไงบ้างสำรวย ยังไม่ตายใช่ไหม นึกถึงผีผีก็โผล่มาเลยฮะผมค่อยๆลืมตาขึ้นมาก่อนจะเจอหน้าของ JR ในระยะประชิดแต่ถ้า JR อยู่ตรงหน้าผมแล้วใครอำผมเนี่ยหรือว่าเพลิงจะออกจากหม้อมาอำผมเล่น ทำไมผมขยับตัวไม่ได้ เพลิงอำผมเหรอ ตอนนี้คอผมแห้งไปหมดเลย ไม่ใช่เพลิง แต่เป็นสามีนายไง สามี ผมก็มองก่อนจะรู้สาเหตุแล้วว่าทำไมผมถึงขยับตัวไม่ได้ แถมตัวผมยังหนักไปหมด ก็ตอนนี้ที่อกของผมมีมือของใจใดพาดอยู่แถมหัวของเขายังซบอยู่ตรงซอกคอผมอีก เลยลงมาหน่อยเป็นสารวัตรที่เขานอนกอดเอวผมและใช้หัวหนุนพุงผมอยู่ แถมทั้งสองยังเปลือยท่อนบนอีกต่างหาก เมื่อคืนน่ะเหมือนจะเจอศึกหนักเลยนี่ วันนี้ฉันใจดีให้พักไม่ต้องใส่บาตร1 วัน ขอบคุณที่ใจดีนะเพราะถึงจะให้ผมไปใส่บาตรให้ผมคงต้องคลานไปใส่แน่นอน เพราะตอนในช่วงล่างผมเดี้ยงไปเรียบร้อยแล้วแต่เดี๋ยวก่อน JR รู้ได้ยังไงว่าผมผ่านศึกหนักมา นี่นายรู้ได้ไงว่าผมผ่านศึกหนักมา คงไม่ใช่ว่า ถึงอยู่ในสร้อยแต่ก็ได้ยินเสียงทั้งหมดนะ ขนาดเข้าไปนอนในหม้อกับพวกเพลิงก็ยังได้ยินเสียงเหมือนกันเน่ะ ไม่ผมเลยอยากจะมุดผ้าห่มหนี โดนเปิดซิงไม่พอผมยังเล่นหนังสดให้พวกคุณชายผีดูด้วยเหรอเนี่ย ไม่ต้องอายหรอกนะ มันเป็นเรื่องธรรมชาติ อีกอย่างพวกเราไม่มีกายเนื้อไม่มีความรู้สึกพวกนั้นหรอกนะ คำปลอบใจแบบเนี้ยผมสมควรจะดีใจไหมเนี่ย สงสัยต้องลงอาคมปิดกั้นเสียงที่หม้อกับสร้อยซะแล้วสิ ตื่นแล้วเหรอสมรวย ว้ายเจนายที่งวงเงียตื่นขึ้นมาพูดข้างหูผม จุดอ่อนที่สุดของผมคือหูนี่แหละพอมีอะไรมาใกล้ๆหูแล้วมารู้สึกสยิวกิ้วจนขนลุกเลย เป็นยังไงบ้างสมรวย เจ็บตรงไหนไหม สารวัตรที่ได้ยินเสียงงวงเงียก็ตื่นอีกคนแต่มือของสารวัตรอย่าเลื่อนต่ำได้ไหมมันจะโดนน้องชายผมอยู่แล้ว ทั้งสองคนช่วยลุกออกจากตัวผมหน่อยได้ไหมเนี่ย ไม่ต้องรักผมขนาดนั้นก็ได้มันอึดอัด ขอโทษที สารวัตรกับเจไนลุกขึ้นนั่งก่อนจะบิดตัวยืดเส้นยืดสายมันทำให้ผมเห็นแผ่นหลังของสารวัตรที่มีรอยจิกของเล็บ ซึ่งน่าจะเป็นรอยที่ผมทำแน่ๆ ผมค่อยๆขยับลุกนั่งบ้างแต่ก็ต้องสะดุ้งเมื่อก้นผมโดนเข้ากับเตียงโอ้ยก้นผม ทำไมมันเจ็บแบบนี้เนี่ยเอวผมก็ปวดไปหมดจนนั่งไม่ไหวแล้ว น่าสงสารจังนะ ก็จะพูดว่าน่าสงสารเนี่ยช่วยทำหน้าให้ดูเห็นใจผมหน่อยไม่ใช่ยิ้มแบบนี้ ไม่รอให้ผมบ่น JR ก็หนีเข้าไปอยู่ในสร้อยตามเดิม อย่าฝืนลุกแบบนั้นสิ สารวัตรดันผมให้นอนลง ช่วงล่างของนายนะฉีกขาด เพราะงั้นนอนพักไปก่อน เดี๋ยวพวกเราจะออกไปซื้อของกินมาให้ ผมได้แต่พยักหน้ารับ ก่อนทั้งสองจะได้ไปหยิบเสื้อมาใส่แล้วออกจากห้องไป ได้ปวดฉี่อะ ผมก็ค่อยลุกขึ้นก่อนจะเดินเซๆเข้าห้องน้ำไป แล้วทำธุระจนเสร็จ ตอนที่ผมเดินมาล้างมือผมก็เห็นว่าที่คอของผมเต็มไปด้วยรอยมากมาย พอผมเลิกเสื้อขึ้นคือทั้งตัวผมมีแต่รอยเต็มไปหมด แล้วทำไมสองคนนั้นถึงได้ทำรอยได้แบบนี้นะ ผมก็เลยยกมือขึ้นมาลองดูบ้าง ทำอะไรอยู่ฮะ เฮ้ย ผมได้รีบเอามือลงด้วยความตกใจเมื่ออยู่ๆเจไดก็เดินเข้ามา ทำอะไรไม่มี ผมรีบใส่หัวจนคอแทบหลุด ก่อนเจไดจะเดินเข้ามาใกล้จนผมต้องขยับถอยจนหลังผมติดกับอ่างล้างหน้า <laughs> เด็กน้อย จะทำรอยเนี่ยไม่ได้แค่ดูดอย่างเดียวนะ มันต้องเม้มด้วยแบบนี้ไง ไม่พูดเปล่าเจไดยังดึงคอเสื้อผมลงก่อนจะขบเม้มตรงคอผม มันรู้สึกจั๊กจี้และเจ็บๆแสบๆยังไงไม่รู้ ก่อนเจไดจะถอนปากออกไป ตรงคอผมก็ปรากฏรอยแดงเพิ่มมาอีกรอยแต่มันเด่นไปไหมเนี่ย แค่นี้ผมก็ทำได้ ผมเดินเข้าไปจะดูดคอของเจไดกลับแต่ผมดูดไม่ถึงก็ทำไงดี ขนาดเขย่งแล้วก็ยังไม่ถึง ขอบคุณที่ยังอุตส่าห์เอนตัวลงมาให้ผมนะ ผมก็จัดการขบเม้มเหมือนที่เขาทำจนมันเกิดรอยแดงขึ้น ฮ่าฮ่าเห็นไหมผมก็ทำได้ ถ้าเอาไปทำกับสาวๆต้องเท่แน่ๆเลย ผมจะประทับรอยให้ทั่วเลยเชียว แต่ทำไมพอเจไดได้ยินถึงกับต้องทำหน้ายักษ์ใส่ผมด้วยเนี่ย ผมทำอะไรผิด คิดว่านายจะได้กอดสาวอื่นหรือไง คิดว่าทั้งชีวิตผมคงไม่ได้กอดสาวๆแล้วล่ะ ผมได้แต่ยิ้มแห้งๆ ออกมากินข้าวได้แล้วไอ้ทีมันรออยู่ ครับผมยังไม่ทันได้เดินตามเจไดก็ดึงผมไปอุ้มทันที แบบนี้ค่อยดีหน่อย พอออกมาก็พบว่าสารวัตรกำลังจัดเตรียมอาหารเสร็จแล้ว แถมยังมีห่วงยางเพิ่มมาด้วย คือสารวัตรเอาห่วงยางมาทำไม ที่เอาห่วงยางมาทำไมเหรอครับ คงไม่ใช่ว่าจะให้ผมนั่งยางแล้วเผาผมหรอกนะ ให้นายนั่งไง ไม่ ผมยังไม่อยากตาย ป๊อก อยู่ๆเจไดก็มาดีดหน้าผากผมทำไมเนี่ย คิดอะไรไร้สาระอยู่ละสิ เราเอาห่วงยางมาให้นายลองนั่ง ก้นจะได้ไม่ต้องโดนพื้นจะได้ไม่เจ็บไง หรือจะนั่งพื้นก็ได้นะไม่ว่ากัน ไม่ ผมนั่งห่วงยางดีกว่า ขอบคุณครับ ชิ ทั้งที่ผมเป็นแบบนี้เพราะทั้งสองคนแท้ๆ เจไดวางผมให้นั่งลงบนห่วงยาง ซึ่งมันก็จริงของเขาผมไม่เจ็บเลย งั้นกินข้าวเถอะ เราจะได้เดินทางต่อเนี่ย นั่นน่ะสินะ พวกเรานั่งกินข้าวเช้ากันจนเสร็จ สำรวย ขยับมานี่หน่อย ผมขยับตัวไปหาเจไดอย่างงงๆ ก่อนเจไดจะหยิบยาออกจากกล่อง ผมเลยส่งแขนไปให้เจไดอย่างว่าง่าย ก่อนเจไดจะลงมือฉีดยาให้ผม แล้วหันไปฉีดให้สารวัตรก่อนจะฉีดให้ตัวเองด้วย ว่าแต่เมื่อวานเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับผมงั้นเหรอ ทำไมผมถึงมีอาการอยู่คนเดียวแต่ทั้งสองคนดูไม่มีอาการอะไรเลยล่ะ ร่างกายของนายเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้ว ตอนที่เรามีอะไรกัน ช่องทางของนายมีน้ำหล่อลื่นออกมา แสดงว่าตอนนี้ร่างกายของนายกำลังสร้างมดลูกขึ้นมาแล้ว มันเลยส่งผลให้ร่างกายนายแปลกไป อาจจะความรู้สึกไวขึ้นหรือไม่ค่อยสบายตัว อ๋อ งั้นเหรอ ถ้างั้นการทดลองก็สำเร็จแล้วนะสิ เหลือแค่ให้ผมตั้งท้องแค่นั้น ยังหรอก เอ้า ทำไมพูดแบบนั้นล่ะ ก็ในเมื่อร่างกายผมเปลี่ยนแปลงแล้ว อีกไม่นานก็น่าจะมีมดลูกขึ้นมาแล้วนี่ ทำไมล่ะ ก็ในเมื่อร่างกายผมมันเริ่มสร้างมดลูกแล้วไม่ใช่เหรอ งั้นตัวยาก็ต้องสำเร็จแล้วสิ เพราะมันอาจจะไม่ได้สร้างแค่มดลูกอย่างเดียวก็ได้ ทำไมล่ะ หรือผมกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่สองเพศในร่างเดียว แบบท้องเองคลอดเองนักเลงพออะไรงี้ ตอนที่นายกำลังมีอารมณ์นะฉันกับเจไดได้กลิ่นหวานๆหอมๆออกมาจากตัวนาย ซึ่งมันเป็นตัวกระตุ้นอารมณ์ทางเพศทำให้คนรอบข้างขาดการควบคุม จนอาจจะเผลอทำรุนแรงกับนายได้ อ๋อ เหมือนเมื่อคืนที่ทั้งสองคนทำการโดยไม่ฟังเสียงผมเลยสินะ แล้วมันอันตรายกับผมหรือเปล่า เห็นว่าคนรอบตัวก็ได้รับผลกระทบไปด้วยนี่ เรื่องนั้นนะฉันยังไม่แน่ใจ ไว้กลับไปแล้วเราค่อยตรวจให้ละเอียดอีกที ผมได้แต่พยักหน้ารับ เอาเถอะผมว่ามันคงไม่ได้ร้ายแรงอะไรหรอกมั้ง งั้นเราก็เก็บของออกเดินทางต่อเถอะ สารวัตรพูดก่อนจะเก็บของใช้ต่างๆก่อนจะพากันขึ้นรถและออกเดินทางต่อ ซึ่งเจไดเป็นคนขับรถต่อผมเลยนอนคว่ำอยู่บนเบาะหลังกับสารวัตร บรรยากาศภายในรถมันเงียบมาก ผมเลยนอนมองวิวด้านนอก จากที่มองไปทางไหนก็มีแต่ตึกรามบ้านช่อง ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยป่าเขา เราต้องเดินทางกันอีกไกลไหมเนี่ย ผมเบื่อจะตายอยู่แล้ว อีกไม่นานก็ถึงแล้วล่ะ งั้นเหรอ แล้วบ้านของเจไดเป็นยังไงนะ แล้วนายวางแผนว่ายังไง ผมเลยมองสารวัตรอย่างงงๆ เจไดเองก็มองผ่านกระจกมองหลังมา นายก็น่าจะรู้ ถ้าอาของนายเป็นคนร้ายจริง นายจะตกอยู่ในอันตราย เหมือนกับเอาเนื้อไปให้เสือถึงปากเลยนะ อันนี้ผมก็เห็นด้วยกับสารวัตรนะ ถ้าไม่เข้าถ้ำเสือแล้วจะได้ลูกเสือมาได้ยังไง ฉันถึงต้องเอาตัวเองเข้ามาเสี่ยงแบบนี้ และถ้าอาเจตทำจริง ฉันนี่แหละจะจับเขาเข้าคุกเอง ผมได้แต่มองเจไดนิ่งๆ จะจับใครเข้าคุกเราต้องมีหลักฐานเอาผิดเขานะสิ นั่นนะสินะ ฉันรู้ แต่ฉันได้วางแผนเอาไว้แล้ว แผนอะไรกัน แผนอะไร สารวัตรเอ่ยถามอย่างสงสัย ฉันกับสำรวยเนี่ยจะเป็นคนเข้าไปที่บ้านเอง ส่วนนายคอยดักฟังอยู่ข้างนอก ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับพวกเรา นายจะได้พาพวกตำรวจเข้าช่วยเหลือได้ทันที เจไดนี่รอบคอบดีแฮะ แต่แบบนี้คนที่เสี่ยงก็มีแค่ผมกับเจไดนะสิ เอาแบบนั้นก็ได้ แต่นายต้องปกป้องสำรวยให้ดีนะ ใช่เลย ใช่ปกป้องผมด้วย เพราะผมกากนอกจากไล่ผีกับวิ่งเก่งเรื่องอื่นผมกระจอกมาก ไม่ต้องห่วงหรอก ถ้าเกิดอะไรขึ้นฉันจะใช้สำรวยเป็นโล่บังกระสุนเอง เดี๋ยว นี่พูดเล่นใช่ไหมเนี่ย ผมได้แต่นอนเซ็งก่อนเจไดจะแวะส่งสารวัตรที่โรงแรมใกล้ๆ พร้อมกับเอาอุปกรณ์ควบคุมต่างๆให้สารวัตรไป ผมเลยย้ายตัวเองมานั่งข้างคนขับก่อนเจไดจะขับรถต่อ และจะให้ผมเข้าไปในบ้านนายในฐานะอะไรดี เข้าไปในฐานะเพื่อนก็คงไม่ได้ เพราะผมกับเขาอายุห่างกัน แถมการแต่งตัวของผมกับเขาก็ต่างกันราวฟ้ากับเหวเลย ผมว่าเข้าไปในฐานะขี้ข้าน่าจะเข้าสุด ฐานะเมีย ฮะ ไม่เอาอะ ถ้าเข้าไปในฐานะนั้นทุกคนในบ้านนายต้องสงสัยแน่ ก็ผมไม่ได้รู้จักอะไรนายเลยนอกจากชื่อจากอะไรอะ ทำงานอะไรกับเป็นน้องชายของ JR แค่นั้นเอง คนเป็นผัวเมียกันมันต้องรู้พวกนิสัยใจคอ ชอบอะไรไม่ชอบอะไร วันเดือนปีเกิดอะไรพวกนี้ ฉันเกิดวันที่ 4 เดือนธันวาคม เรียนจบปริญญาโทที่ประเทศอังกฤษ ตอนนี้ทำงานเป็นแพทย์ด้านวิจัย ฉันชอบกินอาหารไทยๆอย่างพวกต้มยำ แต่ไม่ใส่กุ้งเพราะฉันแพ้กุ้ง ฉันไม่ชอบกินของหวานๆ สีที่ชอบสีดำ น้ำเงิน ขนาดน้องชาย เดี๋ยว แรกๆก็ดีๆหรอก หลังๆไม่ต้องก็ได้อะ เรื่องนั้นไม่ต้องบอกก็ได้มั้ง อะไรจะละเอียดขนาดนั้น ผมไม่อยากรู้เรื่องขนาดน้องชายของเขาสักหน่อย <laughs> เรื่องนั้นนายน่าจะรู้ดีที่สุด ก็ฉันเข้าออกในตัวนายตั้งหลายครั้ง ใช่ เพราะงั้นผมถึงได้เดี้ยงอยู่เนี่ย ผมได้แต่เบะปากก่อนเจไดจะจอดรถตรงข้างทาง เอาล่ะ เราจะถึงบ้านแล้ว เพราะงั้นมาเตรียมตัวกันนะ เจไดลงจากรถก่อนจะเดินไปหยิบกล่องอะไรบางอย่างกลับมา ในกล่องนี้คือ ภายในกล่องมันมีแหวนเงินอยู่2 วง และต่างหู2 คู่ คือจะเอาแหวนมาขอผมแต่งงานเหรอเนี่ย ผมเขินนะ นี่คือแหวนที่ติดเครื่องดักฟังกับเครื่องติดตามเอาไว้ มันจะส่งสัญญาณให้ไอทีรู้ว่าเราอยู่ที่ไหน เกิดอะไรขึ้นมันจะได้ช่วยทัน ส่วนต่างหูเนี่ยมันเป็นเครื่องมือสื่อสารขนาดเล็ก ที่จะทำให้เราสามารถคุยกันได้ตลอด สวมมันไว้ห้ามถอดนะ เจไดหยิบต่างหูขึ้นใส่ก่อนจะส่งอีกคู่ให้ผม ผมเลยจัดการใส่ต่างหูคู่นั้นไว้ ก่อนเขาจะหยิบแหวนขึ้นมาสวมที่นิ้วนางข้างซ้ายให้ผม และส่งอีกวงมาให้ผมด้วย ผมเลยรับมาอย่างงงๆ สวมให้ฉันสิ เจไดยื่นมือซ้ายมาให้ผม อ๋อได้ ผมรีบหยิบสวมที่นิ้วนางข้างซ้ายให้เขาทันที พอเข้าบ้านแล้วนายต้องเรียกฉันว่าที่รัก อย่าลืมว่าเราเป็นผัวเมียที่รักกันมาก ก็ได้ ผมจะแสดงแบบตีบทแตกให้ดูเลย หลังจากนั้นเจไดก็ขับรถขึ้นมาบนเขาวิวข้างบนสวยมาก สองข้างทางก็เต็มไปด้วยต้นไม้ ก่อนเราจะมาถึงยังบ้านหลังนึง ไม่สิคฤหาสน์หลังนึงต่างหาก ซึ่งมันเหมือนคฤหาสน์ในหนังเลยครับ ตรงหน้าบ้านมีรั้วและประตูบานใหญ่ปิดอยู่ ตรงลานหน้าบ้านมีน้ำพุขนาดใหญ่ ข้างบ้านก็ติดป่าเขา สุดยอดเลย บ้านที่ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติแบบนี้น่าอยู่มากเลย ปีนปีนเจไดขับรถไปจอดตรงประตูเหล็กตรงทางเข้าก่อนจะบีบแตรรถ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ใครกันล่ะเนี่ย อยู่ๆก็มีชายคนหนึ่งวิ่งมาเปิดประตู ประตูเล็กที่อยู่ข้างๆก่อนจะเดินมาหาเจได ไม่ทราบว่ามาหาใครครับ แล้วนัดไว้หรือเปล่า ชายคนนั้นน่าจะเป็นยามเฝ้าบ้านหรือเปล่าเนี่ย ฉันชื่อเจได ไปบอกคนในบ้านว่าฉันกลับมาแล้ว เจไดพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยก่อนจะหันมองชายคนนั้น ครับได้ครับ งั้นรอสักครู่นะครับ พูดจบชายคนนั้นก็รีบวิ่งกลับเข้าไป ผมเลยหันมองรอบๆก่อนจะเจอบางอย่างผิดปกติ เป็นอะไรไป เจไดถามอย่างสงสัย ผมเองก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมบ้านของเจไดถึงได้มีเขตอาคมแบบเนี้ย ที่บ้านนายเนี่ยเชื่อเรื่องพวกผีด้วยเหรอ ผมมองไปยังเขตอาคมที่มันครอบบ้านทั้งหลังไว้ ไม่นะ ทำไมเหรอ หรือว่านายเห็นอะไร ก็นั่นแหละ ตอนนี้บ้านของนายมีคนวางเขตอาคมเอาไว้ เขตอาคมเนี้ยมันครอบทั้งบ้านเลย ซึ่งจากที่ผมดูมันไม่ใช่ของดีแต่เป็นไสยศาสตร์มนต์ดำ เขตอาคม เจไดคงไม่รู้สินะ เขตอาคมก็เหมือนเขตแดนที่พวกหมอผีทำเอาไว้ว่านี่คือถิ่นของมัน วิญญาณทั่วไปไม่สามารถเข้ามาในเขตอาคมของมันได้ แต่ถ้าเป็นหมอผีคนอื่นเข้ามาในเขตของมัน คนที่ทำก็จะรู้ได้ทันที อีกอย่างเขตอาคมนี้ยังช่วยให้อาคมของคนทำแกร่งขึ้นด้วย ผมเคยเรียนวิชานี้มาจากหลวงตานะ แต่ผมจะใช้ก็ต่อเมื่อปลุกเสกของหรือทำน้ำมนต์เพื่อไม่ให้วิญญาณต่างๆเข้ามารบกวนได้ แล้วนายแก้ได้ไหม ไอ้ได้นะมันก็ได้ละ แต่ว่าถ้าผมแก้คนที่กางเขตอาคมนี้ก็จะรู้นะ มันจะเป็นการแหวกหญ้าให้งูตื่นหรือเปล่า นั่นสินะ งั้นมีวิธีอื่นไหม วิธีอื่นงั้นเหรอ จากที่ดูเหมือนกับว่าเขตอาคมนี้จะแข็งแกร่งมาก แต่ถ้าดูดีๆจะเห็นว่าอาคมที่ครอบไว้มันไม่เสถียร มันบ่งบอกได้ว่าคนทำได้รับบาดเจ็บงั้นก็ไม่ยาก ผมหยิบกริชออกมาจากย่ามก็จะยกมือพนมและท่องบทสวดปกปิดอาคมของตัวเองไว้ เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ 17 นะครับ เอาวะ หมอผีสู้กันแล้ว <laughs> ยัง ไม่รู้ตอนหน้าจะเป็นยังไงนะ ก็รอติดตามนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนปลาทองหัววุ้นด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ จะไป สวัสดีครับผม vatanabe ซักผ้ายัง
ยัง
กินข้าวยัง
ยัง
อาบ น้ำยัง
ยัง
จะนอนยัง
ยัง
ดูคลิปยัง
ยัง
กดไลค์ยัง
ยัง
กด sub ยัง
ยัง
กดดิ่งยัง
ยัง
จะกดยัง
ยัง
เออไม่ต้องกด